สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากดุ่ยภรัญมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ก่อนอื่นเลย ดุ่ยภรัญได้ให้เลขไว้เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เลขที่ออกคือ 37 ก็ได้ออกมาเต็มๆครับ และงวดนี้วันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ดุ่ยภรัญได้ให้เลข 36 39 46 49 และ 56 ครับ ส่วนเลขธูปที่ดุ่ยภรัญจุดคือเลข 4 4 3 สามารถจับคู่ได้เลข 44 และ 43 ครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ